สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิก WindowsMotion ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาไกด์ วิธีการ เอารับสิทธิ์ Microsoft Office 365 นะครับ เป็นระยะเวลา หนึ่ง ปี แล้วก็ Skype เป็นระยะหนึ่งเวลา หนึ่ง ปีนะครับ เดือนจะได้รับเดือนละ หกสิบ นาที แล้วก็พื้นที่บน OneDrive หนึ่ง เทราไบต์นะครับ วันนี้เป็นวันที่ สามสิบ มิถุนายน ซึ่งเป็นวันสุดท้ายแล้ว ผมก็เลยขออัดคลิปมาแนะนำกันเผื่อเพื่อนๆบางท่านไม่เข้าใจนะครับ เราเริ่มเป็นขั้นตอนแรกเลยดีกว่า ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็เข้าไปที่ Store ของ Windows Phone นะฮะ แล้วก็กดค้นหา แล้วก็พิมพ์ชื่อแอปไปครับ ชื่อว่า Office 365 Office 365 แล้วก็ Gift นะครับ ตามด้วยคำว่า Gift ที่แปลว่าของขวัญนะฮะ ใช้ยากนิดนึง ผมใช้ Windows สิบ Gift Up อืม เมื่อกดค้นหาเราก็เจอนะครับ เจอแล้วก็กดติดตั้งปกติเหมือนแอปพลิเคชันทั่วไป อืม มีปัญหานิดหน่อย กดใหม่ครับ ใช้เวลาในการติดตั้งไม่นานครับ ประมาณ ขึ้นอยู่กับความเร็วอินเทอร์เน็ต แต่ก็ไม่นานครับ เพราะว่ามันขนาดแค่ สอง เมกเอง สอง เมกะไบต์นะครับ ก็ใช้เวลาติดตั้งสักครู่หนึ่งครับ อืม ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ หลังจากนั้นก็ไปเปิดแอปพลิเคชันได้เลย นี่ผมใช้ Windows สิบ มันก็เลยมาอยู่อันแรกนะครับ เพิ่งติดตั้งล่าสุด ก็เลยเปิดขึ้นมาครับ เราก็จะพบหน้าตาแบบนี้ จากนั้นก็กด continue เพื่อให้ระบบตรวจว่าใช่ ใช่สมาร์ทโฟนรุ่นที่ จะได้รับคีย์หรือไม่ รุ่นที่จะได้รับก็คือ Nokia Lumia 640 แล้วก็ Nokia Lumia 640 XL นะครับ รุ่นจากหน้านี้ไม่มีสิทธิ์ได้รับสิทธิ์นี้ ซึ่งเป็นน่าจะเป็นการกระตุ้นยอดขาย แต่ก็เหมือนเหมือน คนไม่ค่อยสนใจ Office 365 เท่าไหร่ครับ เพราะว่า นะ อย่างที่ทราบกันก็ มีใช้อยู่แล้ว ไม่รู้จะเปลี่ยนเพื่ออะไร อะไรแบบประมาณนั้น ก็เลยไม่ค่อยได้ผลตอบรับที่ดีเท่าไหร่ เท่าที่ผมสังเกตมา ใช้เวลาสักครู่หนึ่งนะครับ โอเค เนี่ย ผิดพลาด ผิดพลาด แล้วก็กด try again ใหม่ แล้วก็กดเช็คใหม่ อืม ใช้เวลานานเหมือนกันนะเนี่ย นี่ครับ ถ้าสำเร็จเราก็จะเจอหน้าแบบนี้ จากนั้นเราก็ใส่อีเมลเข้าไปนะครับ ซึ่งแนะนำให้ใช้เป็นอีเมลที่ล็อกอินกับ Windows Phone นั่นแหละฮะ หรือว่าจะเป็นอีเมลอื่นก็ได้ แต่อีเมลนี้เพื่อมันจะส่งคีย์สำหรับ Active Microsoft Office 365 แล้วก็พวก OneDrive หรือว่า Skype นะฮะ โอเค ใส่อีเมลเข้าไปฮะ แล้วมันจะส่งคีย์เข้าไปในอีเมล อืม มองไม่เห็นเลย อันนี้กดเพื่อยืนยันว่าถูกต้องแน่นอนแล้ว เพราะว่าเราจะกลับมา Active ใหม่ไม่ได้แล้วนะครับ ถ้าสมมุติเรากดไปแล้ว อันนี้จะติ๊กหรือไม่ติ๊กก็ได้ มันเป็นการติดตามข่าวสาร Windows Phone จาก Microsoft แล้วก็โปรโมชั่นต่างๆ ซึ่งจะติ๊กหรือไม่ติ๊กก็ได้นะครับ อย่างที่บอก แต่ผมขออนุญาตไม่ติ๊กแล้วกัน แล้วกด Continue ไปเลยครับ ก็ใช้เวลาสักครู่อีกเช่นกันนะฮะ อาจจะมี Error บ้าง หรืออาจจะไม่พบเลย ก็แล้วแต่คนนะฮะ โอเค ถ้าถ้าสำเร็จแล้วนะครับ มันจะบอกว่ามีอีเมลนี้เขาส่งคีย์เข้าไปในอีเมลเราที่กรอกไปเมื่อกี้นะครับ หลังจากนั้นก็กดปิดแอปพลิเคชัน เพียงเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วฮะ ซึ่งเราสามารถเข้าไปเช็คในอีเมล เพื่อเอาคีย์นั้นไป Active ใน มันจะมีคำแนะนำในอีเมลนะครับ อืม ผมก็ขอไม่แนะนำแล้วแหละ งั้นขอจบการ guideline เพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าจะมีความสุขในการใช้ Microsoft Lumia และก็ Windows Phone นะฮะ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ